สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบราวันนี้ก็ตามชื่อคลิปของเรานะฮะเนื่องจากวันนี้มันมีอัปเดตการเชื่อมต่อ Facebook นะครับคิดว่าอาจจะมีคน ไอ ดี บินบ้างหรือเปล่านะฮะก็เลยถือโอกาสมาแจกตัวนี้เลยนะครับถามว่าทำไมผมถึงรีบแจกนะครับผมบอกตรงๆนะฮะผมไม่ชอบตัวละครมันครับไม่ใช่ไม่ชอบที่มันไม่เก่งนะผมไม่ชอบมันในเนื้อเรื่องนะฮะก็คือมันฆ่าเอสผมก็ไม่อยากเล่นถ้าใครติดตามผมมานานจะเห็นว่าสมัยที่ผมปั้นโอเดนแจกเนี่ยผมปั้นตั้งแต่หกสิบเหมือนกันนะฮะแต่ผมปั้นแป๊บเดียวฮะไม่นานปั้นจนโอ้แปดสิบกว่ามีตัวตั้งเยอะนะฮะตอนนั้นปั้นจนขึ้นแรงไปค่อนข้างสูงนะฮะเขาก็แจกไปนะครับแต่ตัวนี้ไม่ไหวว่ะมันเล่นนะมันไม่ค่อยมีความสุขอะฮะก็เลยเลือกที่จะแจกตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่านะฮะสำหรับ ไอ ดี อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ Akainu นะฮะเวลเจ็ดสิบสองนะครับเศษเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะเป็นแปดดาวนะครับแปดดาวพ่องห้า ห้าดาวห้าสัตว์เอ้ยคนนักเกมนะครับแปดดาวมัน Burning View นี่หว่าโอเคฮะผมก็จะมาแจกตัวนี้นะครับโอเคก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูรายละเอียด ไอ ดี กันดีกว่านะครับโอเคฮะก่อนอื่นเรามาดูตัวละครนะครับเชื่อว่าหลายคนที่อยากจะได้ไปเล่นต่อเนี่ยก็อยากดูตัวละครก่อนนะครับแต่ต้องบอกตรงๆว่าเดี๋ยวนี้ ไอ ดี แบบนี้มันไม่ได้หายากเนาะแต่ก็อยากจะให้กับคนที่รหัสบินหรือไม่มีจริงๆนะครับเพราะผมไม่อยากปั้นนะมันเกะกะนะฮะโอเคตัวแรกนะฮะผมมีฟูจิโทระนะครับเวลเก้าสิบเอ็ดเนาะตัวนี้นะฮะเป็นสายป้องกันสีน้ำเงินถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่เหรียญไอดีนี่บอกตรงๆบอกไว้ตรงนี้เลยนะเหรียญกากมากนะครับเอาจริงๆเลยเหรียญของผมกากมากฮะไปปั้นกันเองนะครับเนาะอันเนี้ยเหรียญไม่ได้ใส่แบบนี้ไม่ดีนะกระจอกมากนะครับโอเคฮะมีฟูจิโทระหนึ่งตัวนะตัวต่อมาตัวแจกครับตัวต่อมาเป็นเซนโงคุนะฮะห้าดาวเนาะเวลแปดสิบนะครับตัวนี้ก็ยังพอเล่นได้ก็พอกับฟูจิโทระแต่ฟูจิโทระน่าจะดีกว่าไปเก้าหนึ่งนะฮะตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นเลยนิดน้อยมากที่จะเห็นตัวนี้นะครับสำหรับเซนโงคุนะฮะมันเป็นสีฟ้าด้วยไงโอเคตัวต่อมาไม่นับครับโอเคฮะตัวต่อมาก็คือ signature ของรหัสเราก็คือเจ้าตู่นะครับอ่าเหรียญประมาณนี้นะเหรียญตัวนี้ก็ยังพอแบบถูๆถ่ายๆได้นะครับถูๆถ่ายๆได้นะไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับบวกป้องกันบวกโจมตีก็ประมาณนี้ก็ทำให้มันพอเล่นได้ไอ้ตัวนี้ผมอัพเต็มก็อันนี้ก็ boost สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค Akainu ตัวนี้เนาะต่อมาฮะเป็นลูฟี่ตัวนี้นะครับเอาไว้ทำ sup เนาะแจกฟรีเนาะแล้วก็มีคูมะนะครับเจ็ดสิบนะฮะต่อมาเป็นโคบี้นะครับตัวนี้หลายคนชอบถามว่าดีไหมส่วนตัวผมว่ามันยังไม่สุดนะฮะอย่างที่เคยบอกไปนะครับตัวนี้ดีแต่ดีไม่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวอัพ boost ให้เลยอ่ะโอเคเอาเป็น boost หนึ่งเลยเผื่อบางคนชอบโอเคโอเคครับ boost หนึ่งไปเลยเนาะพลังเจ็ดพันเนาะ ตัวต่อมาแฟรงกี้นะฮะ ตัวต่อมาเซนโงคุนะฮะผมจะมีไอตัวคอนตู้ก่อนที่ Akainu เข้ามานะครบทุกตัวนะฮะแปลกมากฮะดวงโคตร อะไรไม่รู้นะฮะ ตัวต่อมาเป็นเรจูครับ ก็เป็นสเน็กแมนนะฮะก็บากี้ คอกโคไดครับลูฟี่สองปีเนาะโซโรร่างนี้ก็ถือว่าใช้ไรอยู่นะฮะก็ถือว่าร้ายอยู่ไอดีหลักผมก็ใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เอาไปปั้นกันยาวๆได้อยู่เนาะมีตัว Legendary เยอะครับมีซาโบด้วย โซโรตัวนี้ด้วยครับโซโรนี่มีเยอะชิบหายเฮ้ยผมมีโซโรเยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม อ่าผมมีเยอะมากนะครับโซโรเนี่ยต่อมาเป็นโรบินนะฮะตัวนี้ไม่แรไม่แรนะครับกราฟนี้ได้อยู่นะถ้าใครเล่นช่วงที่โรเจอร์เข้ามาใหม่ๆจะรู้นะครับว่ากราฟนี่แก้โคตรดีนะฮะทุกวันนี้ผมว่ามันก็ยังแก้ได้ดีอยู่แต่มันก็แพ้คิดไงคิดเป็นตัวป้องกันที่เรียกได้ว่าน่าจะโนหนึ่งนะตอนเนี้ยโอเค ต่อมาเป็นรอตัวนี้ไม่ดีครับทำซับตัวนี้ก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับวนครบครับตัว Legendary มีเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวธรรมดาที่ผมไม่ได้บันทึกไว้นะก็จะเป็นไอ้พวกเนี้ย วิวทำตัวซับเนี่ยก็ยังไม่เยอะเนาะบางตัวก็ยังไม่ห้าดาวเลยเนาะก็ต้องไปเก็บกันอีกยาวๆนะครับ ตัวละครก็มีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆต่อมาจะเป็นด่านนะครับทุกคนก็อยากจะเห็นด่านอย่างไรอย่างแน่นอนนะฮะเพชรเก็บได้อีก อันนี้โหมด normal นะเก็บได้อีกประมาณเท่าไหร่เนี่ยฮะบวกไปก็ประมาณอีกเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเก็บได้โหมด normal เนาะ hard ได้อีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่ว่ายี่สิบสามเพชรนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ฝึกฝนฮะตัวนี้เก็บไปละสิบห้าเพชรเนาะ บางเอออันนี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับบางทีผมก็ไม่ได้เต็มสามดาวมันก็ไม่ได้เพชรนะ อ่าเนี่ยไม่เต็มสามดาวมันก็ยังไม่ได้เพชรนะครับก็คือถ้าเต็มปุ๊บก็ยังได้เพชรอยู่เนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ hard ไม่ได้ลงสักด่านนะฮะประมาณนี้อย่างไอ้เมื่อกี้คนจริงเนื้อเรื่องเนี่ย ไอ้โหมดเออไอ้โหมดเนี้ยบางทีบางด่านผมยังเล่นมันยังไม่จบเลยมันยังไม่ได้สามดาวนะฮะหรือเปล่า เท่าที่ดูนะ เอออันนี้ครบหมดแล้วนี่ครบหมดแล้วครับ จะเป็นโหมด normal หรือเปล่าวะผมจำได้ว่ามันมีด่านบางด่านที่ผมเล่นเอาของเฉยๆผมไม่ได้ไม่ได้เอาเพชรอ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่ามีไหม ไม่มีนะฮะแสดงว่าผมเล่นนะผมจำไม่ได้นะครับโอเคครับด่านตามนี้นะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักสองตานะครับเผื่อบางคนอยากรู้ว่า Akainu เจ็ดสิบเนี่ยมันเล่นได้ไหมใน rank ประมาณเนี้ยอย่างเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูปาร์ตี้ใช่ไหมปาร์ตี้ของผมประมาณนี้นะ sup แปดสิบห้านะครับ sup สีฟ้าแปดสิบสี่ tag ไม่มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปกด rank ให้ดูดีกว่านะครับเพื่อนๆปะ มาฮะ มาอยู่กับด่านมารีนฟอร์ดนะครับเจอสีเขียวเยอะด้วยครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่า Akainu เวลเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะมันจะโหดหรือเปล่าเอาไปเล่นต่อจากผมเนี่ยมันจะ มันจะเก่งหรือเปล่านะเผื่อ ใครอยากเห็นนะฮะ แต่ก็มันก็ไม่ได้เก่งแบบไอ้พวกตัวห้าดาวขึ้นไปหรอกเพราะว่า stat ช่องสองมันยังไม่เปิดใช่ไหม แต่มันก็ยังพอเล่นได้นะมันได้ยังไงเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าโม้เอาไปเล่นต่อผมแบบเฮ้ยพี่มันยังกากอยู่เลยอย่างเงี้ย มันก็กากจริงอะแต่มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ เนี่ย stat ทีมก็ไม่ได้ธรรมดานะครับเป็นแสนนะฮะเดี๋ยว
ดูเดี๋ยวมาดูกันโอเคเลือดมีหมื่นสองนะฮะถือว่าวันนี้ช็อตเดียวไม่น่าจะตายนะครับ ถ้าตายก็เกิดใหม่นะฮะโอเค เป็นมุกนะฮะเป็นมุกนะฮะโอเคครับเดี๋ยว
เราไปเลยนะฮะ ไปเลยจะได้เห็น damage จะได้เห็นป้องกันว่ามันโดนตีเข้าขนาดไหนนะฮะเพราะเมื่อกี้ทีมเราก็ stat น้อยกว่าด้วยนะครับ ไม่ได้เยอะเลยเนาะเนี่ยเรรี่เนี่ยมันอันนี้ละมัน dot ละ โอ้โห ไอ้เชี่ยอันนี้ bug หรือเปล่าเกมน่าจะ bug นะครับอันนี้อัปเดตใหม่ไง อือแม่งเกม bug นะครับเมื่อกี้โดนคู่ซันเข้าไปเยอะอยู่นะ โดนแตกไปหนึ่งนะฮะนะเห็นไหม โอเค ใส่ skill ปั้ม ตายไหมไม่ตายฮะอ่าคู่ซันที่ตีเราเข้าเยอะเมื่อกี้มันก็โดนเราเยอะนะเห็นไหม ตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ถึงมันจะเวลเจ็ดสิบเนี่ยผมเคยบอกแล้วว่าตัวนี้มันโกงแต่ผมแค่ไม่ชอบเล่นมันเฉยๆนะครับเพื่อนๆ เนาะ ใครชอบก็ไปเล่นได้แต่ผมไม่ชอบตั้งแต่ในการ์ตูนนะ ไม่อยากเล่นฮะ ถึงมันจะเก่งก็เถอะ ไม่รู้จะมีคนคิดแบบผมไหมนะอ๋อ Akainu เกา Akainu เกาเห็นไหมตีสีฟ้าเข้าไม่เยอะนะครับฟูจิโทระโดนตีเข้าไม่เยอะเลยนะฮะ อืมอืมเนี่ยตีโอ้โอ้กุซันตัวนี้น่าจะเป็นตัวห้าดาวนะฮะ อ่าโอเคตายฮะเดี๋ยวไปดูฟูจิโทระกันต่อนะฮะ ประมาณนี้เรรี่นี่ธรรมดามากฮะ โอเคฟูจิโทระของผมมันเป็นเวลเก้าสิบเอ็ดนะครับไป ไปเลยเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะฮะเผื่อคนจะไปเล่นต่อเนาะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้บางเหมือน Akainu เมื่อกี้นะสังเกตที่พีหมื่นหกนะฮะ ก็มันเป็นห้าดาวด้วย stat มันจะเยอะกว่าก็มีความสามารถช่องสองด้วยนะครับ โดนเนี่ยไอ้นี่โดนไปหมื่นกว่าเห็นไหมเนี่ยตีธรรมดาบอกเลยแตกฮะโอ้โหเนี่ยใครจะเข้ามาผมมา เดี๋ยวผมจะยืนให้ตีให้ดูนะครับเห็นไหม ไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นเขายังตีเราไม่เข้าเลยเห็นไหมอ่ะตั้มเห็นไหมแตกฮะ โอ้โหชิวเกินเห็นไหม ไม่ดึงฮะเดี๋ยวจบไวฮะไม่ดึงครับไม่ดึงดีกว่าเนาะ ไม่อยากดึงนะใครอยากดึงก็ดึงไปผมไม่ดึงนะครับ โอเคตามนี้นะฮะเพื่อนไม่ดึงกันดีสวยเดี๋ยวจะได้ skill ใส่ตัวอื่นให้ดูด้วยไงเอาลองเอาหนวดขาวกันเนาะเอาสีที่เราแพ้นะอ่ะ อ่ะหนวดขาวเนี่ยอ่ะ โอ้ย มัน skill ไวกว่านะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในนั้นนะฮะเราปล่อยอุกกาบาตเดี๋ยวเราออกมาดูผลงานของเรานะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามายืนดูผลงานนะฮะ ตุ้มไม่แตกนะฮะแต่ก็เข้าเยอะอยู่นะไอตัวนี้ยังไงนะฮะ Akainu น่ะตีสี อ่ะเดี๋ยวตีสีแดงให้ดูอ่ะ โอ้ยนะอันนี้มันติดบูทนะ เข้าแค่เนี้ย ผมบอกเลยอ่ะเดี๋ยวลองให้คาตาคุริตีคาตาคุริตีเข้าถือว่าเยอะอยู่นะตายครับ โอ้โหเฮียประมาทเกิน เพื่อนๆกันธงสิเพื่อนๆกันธงสิเพื่อน น่าจะกันได้นะเพื่อนนะโอเคสวย ผมประมาทไปนะฮะเมื่อกี้ คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ อือหือ อืม อืมโดนไหมโดนอยู่นะฮะแต่ธงนั้นแม่งมันดึงโดนดึงได้ไงวะ งงใจมากโอเคตุ้มแตก แตกไหมเชี่ยไม่แตกนะฮะโอเค ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าไม่ได้เก่งมากก็ก็ไม่ได้กากมากนะครับถ้าเอาไปเล่นดีๆก็ยังสู้คนอื่นได้อยู่อย่างเช่นฟูจิเทวระเมื่อกี้ คือผมยืนให้ตีเฉยๆไงเลยตายถ้าไม่ยืนให้ตีก็ไม่มีวันตายอยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูคู่ซันที่ตีเราเมื่อกี้น่าจะห้าดาวนะเชื่อผมเห็นไหมห้าดาวนะครับโอเคฮะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูชื่ออีกเนาะ
โอเค
ชื่อนี่พร้อมเปลี่ยนนะครับเอาไปก็คือเอาไปเปลี่ยนได้เลยเนาะทานก็พร้อมทานเลยเอ้ยทานนี่ผมจะทานให้นี่หว่าผมลืมไปนะครับ อันนี้มีบล็อกใครไหมเนี่ยรู้สึกจะมีบล็อกอยู่นะไม่มีนะฮะไอดีนี้ไม่ได้บล็อกใครสักคนนะครับ โอเคครับกติกานะฮะ ง่ายๆนะฮะเอาเป็นอะไรดีคิดแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ โอเคผมคิดได้แล้วฮะกติกาเอาเป็นด่าตัวนี้ผมดูหน่อย ด่าแบบเจ็บๆแสบๆนะครับแต่อย่าหยาบมากแต่เอาเอายังไงก็ได้ให้มันเจ็บๆแสบๆอ่ะเออถ้าใครด่าถูกใจผมนะครับผมจะไปตอบคอมเมนต์ของคนคนนั้นเลยนะฮะก็เอาไปเลยนะครับเนาะด่าตัวนี้ให้ผมหน่อยเนี่ยด่าเอาให้มันเจ็บแสบนะฮะไม่เจ็บแสบไม่ได้นะครับโอเคฮะเอาตามนี้เลยนะด่าเจ็บๆแสบๆนะครับเจ้าตัวนี้เลยโอเควันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ